มาที่ปปชเนี่ยนะคะก็เพื่อต้องการที่จะให้มีการตรวจสอบค่ะข้าราชการไทยนะคะทำงานกันมาสำนักพุทธตั้งขึ้นมาเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์อะไรคะเพื่อที่เราจะให้มาคุ้มครองปกป้องพระพุทธศาสนาช่วยเหลือคนไทยพุทธใช่ไหมคะเป็นหน้าเป็นตาของคนไทยพุทธนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาสำนักพุทธได้ทำหน้าที่ตรงนี้หรือเปล่าคะสำนักพุทธได้ทำหน้าที่ส่งเสริมพระพุทธศาสนาได้ปกป้องพระพุทธศาสนาหรือว่าคุ้มครองพระพุทธศาสนาไหมคะสำนักพุทธจะต้องปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาด้วยนะคะไม่ใช่ว่าจะอยู่เฉยๆหรือว่าจะเอาแค่ดูแต่เรื่องพระเรื่องเณรอย่างเดียวนะคะหน้าที่ของสำนักพุทธเนี่ยมันครอบคลุมทุกอย่างที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะการดูแลพุทธสถานพุทธมณฑลนะคะก็เป็นหน้าที่ของสำนักพุทธใช่ไหมคะแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาสำนักพุทธได้ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่มีคนไหนอะคนไทยอะไรที่จะต้อง คือเวลาคุณทำงานนะคะ ไม่ว่าจะทำงานดีหรือทำงานไม่ดีก็ไม่เคยมีใครไปยุ่งไม่เคยมีใครไปตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเลยไม่เคยมีใครที่จะไปตรวจสอบการทำงานขององค์กรของรัฐเลยนะคะไม่ว่าจะสำนักงานไหนตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ แล้วดูสิคะการทำงานของแต่ละที่แต่ละที่ล้วนแล้วแต่มีปัญหาทั้งนั้นเลยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ประชาชนธรรมดาคนอย่างพวกเราไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบเลยใช่ไหมคะ แต่พอมาถึงวันนี้มันเหลืออดแล้วค่ะเราจะปล่อยให้ปัญหามันเป็นปัญหาต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำงานตรงนี้ไปตรวจสอบตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้คุณทำงานไปทำงานไปทุกวันที่ผ่านไปนะคะ เจ้าหน้าที่ของรัฐบางคนก็ทำงานดีการทำงานของพวกเราของเจ้าหน้าที่อ่ะแผนกไหนทำคนไหนทำก็จะมีแต่งานเข้ามาให้เขาทำได้ตลอดเลยคนไหนไม่ทำงานก็มักจะไม่มีงานอะไรให้ทำทำแบบเช้าชามเย็นชามแบบนี้ก็มีใช่ไหมคะ แล้วที่ผ่านมา ได้ทำหน้าที่เต็มที่ไหมวันนี้ค่ะมันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราควรจะต้องมีการตรวจสอบนะคะไม่ใช่ว่าปล่อยให้ทำงานไปทำงานไปแล้วไม่มีใครกล้าเข้ามาตรวจสอบเลยทำงานไปทำงานไปแล้วไม่มีประชาชนธรรมดาก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาตรวจสอบไม่มีใครรู้เรื่องกฎหมายเราจะไปตรวจสอบเขาได้ยังไงเราก็เป็นหน่วยงานของรัฐเราแค่ประชาชนคนธรรมดาเราทำอะไรไม่ได้อะ แต่มาถึงวันนี้ มันเห็นแล้วค่ะว่าถ้าหากว่าไม่มีการตรวจสอบเลยอะประเทศชาติของเราปัญหาของเรามันก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเป็นข้าราชการทุกบาททุกสตางค์ทุกวันที่คุณทำงานเนี่ยเงินที่คุณได้ไปเนี่ยมันคือภาษีของพวกเราทั้งประเทศนะคะคุณเป็นข้าราชการคุณทำงานเพื่อกับประเทศค่ะไม่ใช่ทำงานเพื่อตัวเองมีตำแหน่งหน้าที่แล้วมาทำงานเพื่อตัวเองเอาตำแหน่งหน้าที่มาทำงานเพื่อตัวเองเอาตำแหน่งหน้าที่มาทำงานเพื่อคนกลุ่มเดียวกลุ่มหนึ่งทำงานเพื่อพวกพ้องของตัวเองอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ เราจึงต้องการการตรวจสอบค่ะว่าที่ผ่านมาคุณได้ทำงานเพื่อประเทศชาติไหมคุณเป็นสำนักพุทธคุณก็ต้องทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาทำงานแล้วพระพุทธศาสนาของเรามันก็ควรที่จะเจริญขึ้นมั่นคงขึ้นเข้มแข็งขึ้นใช่ไหมคะแต่ทุกวันนี้พุทธศาสนาของเราเป็นยังไงบ้างคะ พระพุทธศาสนาของเราอ่อนแอพระพุทธ ศาสนาของเราถูกซอกกร่อนบดทำลายนะคะ เราจึงสงสัยอะค่ะว่าการทำงานของพวกคุณน่ะคุณได้ทำงานเต็มที่เพื่อพระพุทธศาสนาของเราไหมนะคะเราจึงได้มากันที่นี่ในสมัยรัชกาลที่5นะคะ ข้าราชการไทยระบบการเมืองระบบการปกครองของไทยบ้านเมืองของเราเจริญรุ่งเรืองค่ะประเทศชาติของเรามั่นคงเราไม่ได้มีข้าราชการที่ทุจริตโกงกินแบบนี้นะคะเราไม่ได้มีนักการเมืองแบบนี้เลยแต่ประเทศชาติของเรามีความมั่นคงเจริญอยู่ได้อะค่ะแต่ทุกวันนี้เป็นยังไงคะนักการเมืองเอ่ยข้าราชการเอ่ยแต่ละคนแต่ละคนน่ะมีความเสียสละในหน้าที่ทำงานตามหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่อย่างโปร่งใสไหมคะ ค่ะวันนี้เราจึงมาที่นี่เพื่อต้องการที่จะให้มีการตรวจสอบค่ะเพราะเราไม่มั่นใจค่ะเราสงสัยค่ะว่าการทำงานของเขาอะทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาหรือเปล่านะคะค่ะมันก็คือถ้าเราพวกเราไม่ออกมาประชาชนคนไทยตาดำๆทั้งหลายที่อยู่ในประเทศเนี่ยก็จะต้องทนกันไปแบบนี้ตลอดใช่ไหมคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราพุทธศาสนาชาวพุทธทั้งหลายจะต้องร่วมใจกันต่อสู้ค่ะเราจะไม่ยอมนะคะไม่ยอมอยู่เฉยๆอีกแล้วนะคะให้เขามาทำงานกันแบบเช้าชามเย็นชามทำงานกันแบบไปเรื่อยๆทำงานเพื่อใครก็ไม่รู้แล้วก็ให้พุทธศาสนาของเราโดนเหยียบย่ำโดนทำลายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะมันถึงเวลาที่จะต้องมีการตรวจสอบแล้วค่ะแล้ววันนี้ค่ะถือว่าเป็นวันดีนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่35แล้วค่ะที่เราสู้กันมานะคะเราไปตามสถานที่ต่างๆนะคะเพื่อที่เราจะได้เก็บข้อมูลเพื่อที่จะได้รวบรวมหลักฐานพยานอะไรต่างๆนะคะจนมาถึงวันนี้ค่ะมาที่ปปช.ค่ะ เราจะอาศัยอำนาจของรัฐนะคะเรามาตามกฎหมายเพื่อที่จะได้มีการตรวจสอบให้พวกเราค่ะได้รู้กันไปเลยค่ะว่าที่เรามาเนี่ยที่เราเคยไปยื่นแล้วที่เขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขาอันนี้ก็ไม่ใช่หน้าที่เป็นของหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้จะให้ประชาชนอย่างพวกเราไปตามเรื่องกันเองไปดูกันเองไปหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้กันเองแล้วสำนักพุทธก็ไม่ต้องทำอะไรแค่โยนเรื่องไปก็จบอย่างนั้นใช่ไหมคะ